สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ช่องวาซาจ้า วันนี้อยากทานน้ำพริกกะปิค่ะ น้ำพริกกะปิมะเขือม่วงจ้ะ มะเขือม่วงจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆ แล้วดิฉันก็จะเอามาหั่น เดี๋ยวจะให้ดูเป็นลูกนะคะ แช่น้ำเกลือค่ะ แล้วก็ ตีไข่จ้ะ ตีไข่แล้วมาชุบไข่แล้วก็ทอดจ้ะ ทานกับน้ำพริกกะปิแจ๋วมากเลยเพื่อนๆ มะเขือม่วงจะเป็นแบบนี้จ้ะ ลูกเขาจะใหญ่แบบนี้จะมาหั่น วันนี้ทานน้ำพริกจ้า ตั้งกระทะน้ำมันนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาไว้มะเขือใส่ไปเลย ชุบ ชุบไข่ จะอร่อยมาก ไข่ที่ฉันตีก็ใส่ ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็ให้เพิ่มรสชาติผงนัวนิดหน่อย ดิฉันก็จะทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะหมด อร่อยมากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยลองทำแบบนี้ลองทำดูค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิเข้ากันเข้ากัน หรือว่าน้ำพริกปลาร้าก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน แล้วแต่ชอบเลยค่ะ น้ำพริกอะไรก็อร่อย ดิฉันก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาดูอีกทีจ้า รอเขาเหลืองอีกหน่อยค่ะ มะเขือนี่เขาจะสุกง่ายอยู่ ถ้าเห็นไข่เหลืองแล้วก็ใช้ได้จ้ะ แบบนี้เอาขึ้นเลยเพื่อนๆ กลับสองทีก็ใช้ได้แล้วจ้า หรือเพื่อนๆจะให้เขานั่นเหลืองก็นี่ก็ได้ค่ะ เขาเหลืองขนาดนี้แล้วเราก็เอาขึ้นค่ะ เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าอยากได้ไข่เยอะก็เติมไข่เข้าไปค่ะเพื่อนๆ ถนัดมือก็ใช้มือได้จ้ะเพื่อนๆจะได้ตักไข่ใส่ ฉันจะเพิ่มไข่ไปหน่อยๆค่ะ มะเขือเลยเหลือน้อยแล้วค่ะ ก็ยังมีมะเขืออีกนิดหน่อยแล้วก็ใส่ไปเลยให้หมดเลยค่ะ แล้วดิฉันก็จะเพิ่มไข่ จะจ่ายไปเพิ่มไข่เลยจ้าเที่ยวสุดท้าย เที่ยวสุดท้ายนี่ไข่เยอะหน่อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ แล้วก็กลับธรรมดานะคะ เหมือนเดิมจ้า ใส่ไข่เยอะก็กลับง่ายเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆ ก่อนมะเขือม่วงชุบไข่ทอดทานกับน้ำพริกกะปิจ้า เป็นไงบ้างคะ วันนี้ไม่มีมะเขือพวงจ้า แต่ก็แซ่บเหมือนเดิม เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหมจ้า มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ